การต่อใช้งาน เฟสโปรเทคชั่น ตัวนี้นะครับ เราจะจ่ายไฟให้ตัว เฟสโปรเทคชั่น ก่อนนะครับ แล้วเราจะเอาหน้า contact ของ เฟสโปรเทคชั่น ไปต่อใช้งานนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อใช้งาน เฟสโปรเทคชั่น หนึ่ง เฟส สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เฟสโปรเทคชั่น คุณสมบัติในการตรวจสอบไฟตกและไฟเกินใช้ในการตรวจสอบกระแสไฟ หนึ่ง เฟส สอง สาย สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ เอ ซี การต่อใช้งาน เฟสโปรเทคชั่น ตัวนี้นะครับ เราจะจ่ายไฟให้ตัว เฟสโปรเทคชั่น ก่อนนะครับ แล้วเราจะเอาหน้า contact ของ เฟสโปรเทคชั่น ไปต่อใช้งานนะครับ เฟสโปรเทคชั่น ตัวนี้นะครับ จะมี contact การต่อใช้งานอยู่ สอง ชุดนะครับ ก็จะเป็นชุด สิบเอ็ด และชุด ยี่สิบเอ็ด นะครับ ชุด สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด กับ สิบสอง นะครับ ก็จะเป็นหน้า contact เอ็น ซี นะครับ สิบเอ็ด กับ สิบสี่ ก็จะเป็นหน้า contact เอ็น โอ นะครับ ส่วนหน้า contact ชุดที่สองนะครับ ก็คือชุด ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง ก็จะเป็นหน้า contact เอ็น ซี นะครับ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสี่ ก็จะเป็นหน้า contact เอ็น โอ นะครับ การต่อใช้งาน เฟสโปรเทคชั่น นะครับ เราจะต่อใช้งานหน้า contact เอ็น โอ นะครับ สิบเอ็ด และ สิบสี่ นะครับ หรือ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสี่ นะครับ หน้า contact เอ็น โอ ชุดนี้นะครับ เมื่อเราจ่ายไฟให้ตัว เฟสโปรเทคชั่น นะครับ หน้า contact เอ็น โอ ก็จะเปลี่ยนสถานะการทำงานเป็น เอ็น ซี นะครับ เมื่อเกิดไฟตกไฟเกินนะครับ หน้า contact เอ็น ซี ตัวนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนสถานะเป็น เอ็น โอ เหมือนเดิมนะครับ ตัว เฟสโปรเทคชั่น นะครับ จะมีวงจรการต่อใช้งานอยู่แล้วนะครับ ที่อยู่ข้างตัว เฟสโปรเทคชั่น นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวงจรการต่อใช้งานของ เฟสโปรเทคชั่น นะครับ แล้วก็จะมีอยู่ที่ในกล่องนะครับ จะเป็นคู่มือการต่อใช้งาน เฟสโปรเทคชั่น นะครับ วันนี้เราจะมาต่อใช้งาน เฟสโปรเทคชั่น นะครับ แบบนี้กันนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะจ่ายไฟให้ตัว เฟสโปรเทคชั่น นะครับ แอล หนึ่ง แล้วก็ neutral นะครับ เราจะเอาสายลายนะครับ มาเข้าหมายเลข สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มาออกหมายเลข สิบสี่ นะครับ สิบเอ็ด สิบสี่ นะครับ จะเป็นหน้า contact เอ็น โอ นะครับ ออก สิบสี่ นะครับ ก็จะมาเข้า Overload นะครับ ตัว Overload ตัวนี้ก็จะเป็นหน้า contact เอ็น ซี นะครับ ก็คือต่อถึงกันนะครับ ออกจาก Overload นะครับ ก็จะมาเข้า เอ หนึ่ง ของ Magnetic นะครับ ออกจาก Magnetic นะครับ ก็จะเป็น เอ สอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวงจรการต่อใช้งาน เฟสโปรเทคชั่น นะครับสำหรับ ควบคุมมอเตอร์นะครับ โดยใช้วงจรการค้างสถานะการทำงานของ แมกเนติก นะครับ กดปุ่ม Start Magnetic ทำงาน กดปุ่ม Stop Magnetic หยุดทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวงจรกันเลยนะครับ ข้างบนก็จะเป็น ลายนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น neutral นะครับ เราจะต่อใช้งาน เฟสโปรเทคชั่น นะครับ เราจะใช้หน้า Contact เอ็น โอ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้า Contact ของ เฟสโปรเทคชั่น นะครับ หน้า Contact เอ็น โอ ตัวนี้ก็ เฟสโปรเทคชั่น นะครับ ลายนะครับ ก็จะมาเข้าหน้า Contact ของ เฟสโปรเทคชั่น นะครับ จะมาเข้าหน้า Contact สิบเอ็ด นะครับ ออกหมายเลข สิบสี่ นะครับ ออกจาก สิบสี่ นะครับ ก็จะมาเข้า Overload นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น Overload ก็จะใช้หน้า Contact เอ็น ซี นะครับ ตัวนี้ก็คือ Overload นะครับ ก็จะมาเข้า Overload หมายเลข เก้าสิบห้า นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น เก้าสิบห้า ออก เก้าสิบหก นะครับ ออกจาก Overload นะครับ ก็จะมาเข้า ปุ่มกด Stop นะครับ ก็จะเป็นหน้า Contact เอ็น ซี เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Stop ออกจากปุ่มกด Stop นะครับ ก็จะเป็น ปุ่มกด Start นะครับ ก็จะเป็นหน้า Contact เอ็น โอ นะครับ ออกจากปุ่มกด Start นะครับ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Magnetic Contactor นะครับ ก็จะมาเข้า เอ หนึ่ง นะครับ ออก เอ สอง นะครับ เอ สอง ตัวนี้ก็จะเป็น neutral นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น neutral เมื่อเรากดปุ่ม Start นะครับ Magnetic ก็จะทำงาน กดปุ่ม Stop Magnetic ก็จะหยุดทำงานนะครับ ทีนี้เราจะให้ Magnetic ค้าง สถานะการทำงานนะครับ เราจะเอาหน้า Contact ของ Magnetic นะครับ จะมาคร่อมสวิตช์ Start นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ เราก็จะใช้หน้า Contact เอ็น โอ นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นหน้า Contact เอ็น โอ นะครับ ตัวนี้ก็ Magnetic นะครับ หน้า Contact ของ Magnetic ก็จะมาคร่อม สวิตช์ Start นะครับ ก็คือจุดนี้ ตรงนี้เราจะใช้หมายเลข สิบสาม นะครับ หน้า Contact สิบสาม ข้างล่างก็จะเป็น สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ก็ Magnetic นะครับ Magnetic Contactor เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาต่อวงจรการใช้งานกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์นะครับ Phase Protection นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Magnetic พร้อม Overload Push Button Switch Start Stop อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องจ่ายไฟให้ตัว เฟสโปรเทคชั่น ก่อนนะครับ ก็คือเราจะเอาไฟที่ออกจากเบรกเกอร์นะครับ เข้า เฟสโปรเทคชั่น line แล้วก็ neutral นะครับ จากเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ จ่ายให้ตัว เฟสโปรเทคชั่น นะครับ สีน้ำตาลนะครับ ก็จะเป็นไลน์ก็จะเข้า เฟสโปรเทคชั่น จุดนี้นะครับ ที่เป็นไลน์นะครับ L ส่วนสายสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็น neutral นะครับ ก็จะเข้าที่ เฟสโปรเทคชั่น นะครับ ที่เป็น N นะครับ จากวงจรนะครับ สายไลน์นะครับ จะมาเข้าหมายเลข สิบเอ็ด ของ เฟสโปรเทคชั่น นะครับ ตรงนี้นะครับ หมายเลข สิบเอ็ด ก็คือจุดนี้นะครับ หมายเลข สิบเอ็ด เราจะเอาสายไลน์จากเฟสโปรเทคชั่น จุดนี้นะครับ จะพ่วงมาหมายเลข สิบเอ็ด แล้วก็ถอดจุดนี้นะครับ ก็จะมาเข้าหมายเลข สิบเอ็ด ของหน้า contact ของ เฟสโปรเทคชั่น นะครับ เข้าสิบเอ็ดนะครับ จุดนี้ออกสิบสี่ ก็คือจุดนี้นะครับสิบสี่ ก็จะมาเข้า overload นะครับหมายเลขเก้าสิบห้า จุดนี้ก็จะเป็นเก้าสิบห้านะครับ สิบสี่ หมายเลขสิบสี่จากเฟสโปรเทคชั่นจะมาเข้า overload หมายเลข เก้าสิบห้า ออกจาก overload หมายเลข เก้าสิบหก ก็จะมาเข้าปุ่มกด stop นะครับก็คือปุ่มกดสีแดงตัวนี้นะครับ หมายเลขเก้าสิบหก เข้าปุ่มกด stop ออกจากปุ่มกด stop นะครับก็จะมาเข้าปุ่มกด start นะครับ ตัวนี้นะครับ ออกจาก stop ก็จะมาเข้า start แบบนี้นะครับ ออกจาก ปุ่มกด start นะครับก็จะมาเข้า เอ หนึ่ง ของ Magnetic นะครับ จุดนี้นะครับออกจาก ปุ่มกด start ก็จะมาเข้า เอ หนึ่ง นะครับก็คือคอยของ อ่า Magnetic นะครับ เอ หนึ่ง ออกจาก Magnetic นะครับก็จะเป็น เอ สอง นะครับก็จะมาเข้าสาย neutral นะครับ จุดนี้นะครับจุดนี้ก็จะเป็น เอ สอง ก็จะมาเข้าสาย neutral ก็เราจะเอาจากจุดนี้นะครับออกจากเบรกเกอร์เลยนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราจะให้ magnetic ค้างสถานะการทำงานนะครับเมื่อเรากดปุ่ม Start นะครับเราจะเอาหน้า contact ของ magnetic นะครับจะเป็นหน้า contact เอ็น โอ นะครับ ก็จะเป็นหมายเลขสิบสามและหมายเลขสิบสี่ ก็จะมาคร่อมสวิตช์สตาร์ทนะครับก็คือ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นหมายเลข สิบสาม สิบสาม ก็จะมาเข้าจุดนี้นะครับสิบสี่ก็จะมาเข้าจุดนี้ นะครับสิบสามจะมาเข้าบน สวิตช์สตาร์ทสิบสี่ก็จะมาเข้าล่าง สวิตช์สตาร์ทนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นหมายเลขสิบสี่ ถ้าเราไม่เอาหน้า contact ของ แมกเนติกนะครับมาคร่อม ปุ่มกดสตาร์ทนะครับแมกเนติกก็จะ ไม่ค้างสถานะการทำงานนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น หมายเลข สิบสามนะครับข้างบนจะเป็นสิบสาม ก็จะมาเข้า บนสวิตช์ สตาร์ทนะครับ คือจุดนี้ แบบนี้นะครับวงจรก็เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูหน้า contact ของ เฟสโปรเทคชั่น กันนะครับ สิบเอ็ด กับ สิบสอง นะครับจะเป็นหน้า contact เอ็น ซี นะครับก็จะต่อถึงกันนะครับ เห็นไหมครับต่อถึงกัน เมื่อเราจ่ายไฟให้ตัว เฟสโปรเทคชั่น นะครับหน้า contact เอ็น ซี ก็จะเปลี่ยนสถานะการทำงานเป็น เอ็น โอ นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้เราต่อใช้งานหน้า contact เอ็น โอ นะครับก็คือหมายเลขสิบเอ็ดและหมายเลขสิบสี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเราจ่ายไฟให้ตัว เฟสโปรเทคชั่น นะครับหน้า contact เอ็น โอ ก็จะเปลี่ยนสถานะการทำงานเป็น เอ็น ซี นะครับ เห็นไหมครับหน้า contact ก็จะเปลี่ยนสถานะการทำงานเป็น C เรากดปุ่ม start magnetic ก็จะทำงานนะครับเห็นไหมครับ magnetic ทำงาน เรากดปุ่ม stop magnetic ก็หยุดทำงานกดปุ่ม start magnetic ทำงานเมื่อเกิดไฟตกไฟเกินนะครับ ตัว เฟสโปรเทคชั่น ก็จะตัดการทำงานของ magnetic นะครับ เฟสโปรเทคชั่น ตัวนี้นะครับจะตรวจจับกระแส ไฟตกไฟเกินนะครับก็คืออจุดนี้นะครับ เมื่อก่อนถ้าเราไม่ต่อ เฟสโปรเทคชั่น นะครับตัวนี้ก็จะ ยิงตรงเข้าลายเลยนะครับ สายลายก็จะเข้าหมายเลข เก้าสิบห้าเลยนะครับ ถ้าเรา ต่อใช้งาน เฟสโปรเทคชั่น นะครับเราก็จะเอา เฟสโปรเทคชั่น มาต่อใช้งานจุดนี้นะครับ ก่อนเข้า overload นะครับ ก็คือ ตามวงจรนะครับ แบบนี้นะครับ สายลาย ที่ออกจากเฟสโปรเทคชั่นนะครับ หมายเลข สิบสี่ ก็จะมาเข้า Overload นะครับ เหมือนกันนะครับ จุดนี้นะครับ ออกจากเฟสโปรเทคชั่นก็จะมาเข้า Overload เมื่อเกิดไฟตกไฟเกินนะครับ เฟสโปรเทคชั่นก็จะตัดการทำงานของ หน้า contact วงจรก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ ก็จะไม่สามารถกดปุ่ม สตาร์ทได้นะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ